ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB นะครับ SEMI LAB วันนี้ของเราอ่าก็ยังคงนะครับ พูดถึงเรื่องราวของ battery ลิเธียมฟอสเฟตนะครับลิเธียมฟอสเฟตอ่าลูกนี้ นะครับที่ทำการต่อ busbar นะครับทั้งสามเข้าไปแล้วเพื่อทำเป็นระบบ อ่า สี่ S นะครับ สิบสองจุดแปด โวลต์ สองร้อย แอมป์นะครับ หลังจากที่ได้ ทำการประกอบแล้ว ก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะขั้วต่อใช้งานนะครับก็จะมีขั้ว บวกแล้วก็ขั้วลบนะครับอันนี้ยังไม่ได้ต่อชุด balance หรือชุด บี เอ็ม เอส เข้าไปนะครับ หลังจากประกอบเสร็จตัวนี้เป็นจุดต่อไปใช้งานนะครับเดี๋ยวจะต้องได้หา เจ้าหางปลาตัวนี้นะตัวที่ใหญ่ขึ้นอันนี้มันตัวเล็กไปนะครับเวลาต่อไปใช้งาน ทีนี้นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการ ทราบค่านะครับ ที่รอลุ้นอยู่นะในเรื่องของค่า cca นะครับ ผมก็จะวัดให้ดูเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับอันนี้ยังไม่ได้ทำการ ประจุต่อหลังจากที่เราทำการ balance บวกประจุด้วยกระแสแค่เพียงห้าแอมป์นะครับมาอ่ะทีนี้ก็วัดดูแรงดันก่อนนะครับในแต่ละเซลล์อ่ะหลังจากทิ้งไว้แล้วหลังจากทิ้งไว้แล้วนะครับ ช่วงระยะเวลาหนึ่งอ่ะ ได้อยู่ที่ สามจุดสามศูนย์หนึ่ง นะครับอ่าเซลล์แรก อ่าเซลล์ที่สอง อ่าเดี๋ยวนะ เซลล์ที่สองนะครับอยู่ที่ สามจุดสามศูนย์หนึ่ง นะครับเหมือนกัน อ่าเซลล์ที่สาม อยู่ที่ สาม จุดสามศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่าอันนี้ทิ้งไว้นะครับ สามจุดสามศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่าเท่ากันเลยนะครับเท่ากันเลยแสดงว่าการ balance ของเราได้ผลนะครับ อ่า อันนี้จากคราวที่แล้วนะครับจากคราวที่แล้ว อันนี้ตั้งแต่มาจากโรงงานนะครับอันนี้มาจากโรงงานเลย นะครับมาจากโรงงานเสร็จแล้วนะเราก็ทำการขนานเซลล์แล้วก็จะได้แรงดันรวมเท่านี้นะครับแล้วก็หลังจาก balance นะครับหลังจาก balance เซลล์ขนานเซลล์ แรงดันรวมอยู่ที่ สามจุดสองเจ็ดสาม อันนี้หลังจากถอด busbar ออกนะครับครั้งแรกนะหลังจากถอดเครื่องชาร์จออกแล้วก็วัดเลยนะครับก็ได้ออกมาตามนี้ นะครับได้ออกมาตามนี้ ต่างกันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ หนึ่ง โวลต์นะครับ ถือว่าน้อยมากนะครับ อันนี้หลังจากทิ้งไว้นะครับ แล้วก็หลังจากที่ได้ทำการวัดวันนี้นะก็ได้อยู่ที่เซลล์ละ สามจุดสามศูนย์หนึ่ง นะเท่ากันทั้งสี่เซลล์เลย น่าจะเป็น นิมิตหมายอันดีนะครับในการ balance เซลล์ที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ ก็จะวัดแรงดันรวมนะครับแรงดันรวม แรงดันรวมนะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับ แรงดันรวมเขาจะอยู่ที่ สิบสามจุดสองศูนย์ โวลต์นะครับ สิบสามจุดสองศูนย์ โวลต์นะโอเคทีนี้ก็จะวัดค่านะครับที่ ที่หลายๆคนอาจอยากจะทราบค่านะครับว่าเอ๊ะบอกว่าลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ให้ค่า cca เป็นที่น่าพอใจนะ วันนี้นะครับ ระบบ อ่า สิบสองจุดแปด โวลต์เนี่ย สองร้อย แอมป์เนี่ยมันจะให้ค่า cca ที่เท่าไหร่ อันนี้ย้ำก่อนนะครับว่ายังไม่ได้ประจุไฟนะครับอ่ายังไม่ได้ประจุไฟตั้งแต่ต่อระบบ สิบสอง โวลต์มาอ่า สิบสองจุดแปด โวลต์มาก็คืออนุกรมกันสี่เซลล์ นะครับสำหรับท่านไหนที่อยากทราบค่าอ่าอันนี้จะวัดให้ดูก่อนนะครับ สำหรับท่านที่ลุ้นอยู่นะว่า แพ็คนี้ก้อนนี้นะครับ จะมีค่า cca อยู่เท่าไหร่ยังไม่ได้ชาร์จนะครับอันนี้ยังไม่ได้ชาร์จนี้จะวัด หลังจากประกอบเป็นระบบ สิบสอง โวลต์ มาวัดดูกัน นะครับว่าจะได้ค่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นแรงดันนะครับ ก็ทำการวัดค่าเลย นะครับโดยวัดผ่านจุดต่อใช้งานนะครับหางปลาตัวเล็กๆที่เห็นนี้ เทียบที่ ห้าร้อย cca เหมือนเดิมนะครับ จะได้เท่าไหร่ ได้ค่าออกมาที่ หนึ่งพัน แปดร้อยสิบห้า cca นะครับที่แรงดัน สิบสามจุดสองเจ็ด โวลต์ สังเกตที่ค่าความต้านทานเลยนะครับ หนึ่งจุดหกสี่ มิลลิโอห์มถือว่าน้อยมากนะครับถือว่าน้อยมาก ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับ battery ไซส์ขนาดนี้ นะครับลิเธียมฟอสเฟต สามสิบสองอ่าไม่ใช่ ไม่ใช่สามสิบสองจะเผลอไปเรียกแต่ไอ้ตัวนี้ <laughs> เพราะว่าประกอบตัวนี้มานานนะครับอ่าลิเธียมฟอสเฟต สามจุดสอง โวลต์นะครับอ่า ที่ ค่าความจุอ่าสองร้อย แอมป์ อ่าสองร้อย แอมป์อาวอ่าสองร้อย แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับนำมาประกอบเป็น ระบบ ซี เอส นะครับ สี่เซลล์ สี่เซลล์มาซีรีส์มาอนุกรมกันนะให้ได้เป็นที่ระบบ สิบสองจุดแปด โวลต์นะที่ สองร้อย แอมป์เดี๋ยวบันทึกค่าสักหน่อยนะครับสำหรับท่านไหน ที่จะเอาไว้ดูนะครับที่จะเอาไว้ดู อ่า ค่า cca สิบแปด ไม่ใช่ สิบแปด หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า นะครับ หนึ่งพัน แปดร้อยสิบห้า cca นะครับ ที่แรงดันนะครับ ที่แรงดัน สิบสามจุดสองเจ็ด โวลต์อ่านี้ยังไม่ได้ชาร์จยังไม่ได้ประจุไฟนะครับหลังจากเรา balance เสร็จเราก็ประกอบมาอ่าได้เป็น ได้เป็นระบบ สิบสอง โวลต์ออกมาก็วัด ค่า อ่า cca ตัวนี้ให้ดูสำหรับท่านไหนที่ อยากจะทราบก่อนนะครับนะเดี๋ยวจะต้องนำไป ต่อ บี เอ็ม เอส นะครับแล้วก็ใส่บอร์ด balance อะไรเพิ่มเข้าไป อ่า โอเคนะครับตามนี้นะครับลูกนี้นะอ่าลูกนี้นะครับเขียนออกมาจากเครื่อง ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าที่สูงนะสูง อ่า โอเคนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะทราบค่า cca นะอดใจไม่ไหวเดี๋ยววัดให้ดูก่อนนะครับนะ สำหรับท่านที่อยากจะทราบค่า อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ง่ายๆสั้นๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านไหนนะที่ยังไม่ได้ balance เซลล์นะครับอ่าก็ยังพอมีเวลานะครับช่วงนี้ก็ balance เซลล์ไว้รอเลย นะครับแล้วถ้าท่าน balance เสร็จอ่า เป็นที่พอใจแล้วก็ นำมา ต่อระบบอ่าสิบสองโวลต์นะครับ ซี เอส สิบสองจุดแปด โวลต์อ่าไว้รอเลยนะครับอย่างนี้อ่าอันนี้ผมได้เขียนอ่าจุด mark จุดตำแหน่งเอาไว้รอแล้วนะครับเพื่ออะไร นะเพราะว่าเราจะได้ทำการ ต่อชุด บี เอ็ม เอส นะครับเข้าไปต่อชุด บี เอ็ม เอส เข้าไป อ่า ก็เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเล็กระบบใหญ่ อ่า ก็อยู่บนพื้นฐานนะในการต่ออนุกรมกันนะเพื่อให้ได้แรงดันในระบบ สิบสอง โวลต์ส่วนค่ากระแสนะครับอ่าอันนี้เป็นสำหรับเจ้าตัวก้อนเล็กๆนั้นอ่าที่ห้า ห้า หก แอมป์นะอันนี้ก็เป็นไซส์ สามจุดสอง โวลต์อ่าสองร้อย แอมป์ต่อเซลล์นะเมื่อนำมาอนุกรมแล้วจะได้ที่ระบบ สิบสองจุดแปด โวลต์นะครับโดยประมาณอ่าโดยประมาณเขาเรียกระบบ สิบสองจุดแปด โวลต์นี่ ซี เอส สิบสองจุดแปด โวลต์ชาร์จเต็มที่ก็อยู่ที่ สิบสี่จุดหก สิบสี่จุดสี่ อันนี้ขึ้นอยู่กับเครื่องชาร์จนะครับที่เราใช้แล้วก็เจ้าตัว บี เอ็ม เอส ที่เราใช้ด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับท่านไหนที่อยากจะทราบค่า อ่ะ คงเป็นที่พออกพอใจแล้วนะครับ เมื่อเห็นค่า cca นะในระดับนี้นะครับในระดับนี้ ครับสำหรับวันนี้นะสำหรับวันนี้ ทาง SEMI LAB ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับอ่าฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจเรื่อง battery ลิเธียมฟอสเฟตช่วงนี้เป็นลิเธียมฟอสเฟต ส่วนไซส์ไซส์เล็กนะครับ ไซส์เล็ก สามสองหกห้าศูนย์ที่นำมาแพ็คก็ยังคงศึกษาต่อเนื่องนะครับไปเรื่อยๆยังไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับสำหรับท่านที่ทำระบบเล็กอยู่นะก็ยังคงต้องศึกษากันต่อไปนะครับถึงผลดีผลเสีย นะถ้าลูกเล็กเราเข้าใจลูกใหญ่ก็น่าจะไปได้ง่ายขึ้น นะครับครับสำหรับ SEMI LAB ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ